สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อยังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามาภลวา ปุริโสสามิชิตังวาพาหังปสะเลยยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะถะโข อัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรคันติปันหิตาติ อะถะโข อัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาคีลัง เชตวาปริคัง อินทคีลัง โอหัจจมเมชา เตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมตา สุทันตาสุโสนาคาติ อะถะโข อัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอภายภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อะถะโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิโกโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยะถภูมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวาสลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตามนัสสาสุทธา วิปสันนมะนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวา วัตเนกปิละวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนัง อเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุง อเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุดาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะวาวคิตวานาจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ กิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายะขานานาตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานาตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเตเตโสรสะสหัสสายักขานานาตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานาตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนัง พินโยนังสตาสหัสสังยักขานังปยิรุปัสสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตารโทปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปีตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนาวันโต ยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนาวันโต ยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชา กุเวโรตปะสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปีตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนาวันโต ยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโถ ทักขิเนนาวิรุณหโก ปัจฉิเมนาวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทละมานาอทังสุวะเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามะเสโทจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมตลิ จิตตเสโนจะคันทโพ นโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจาราชาโน คันธภาสหราชุภิ โมทมานาภิกะมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตชกา กัมพลสกลาอาคู ปายาคาสหยปิภิ ยามุนาทตรัฏฐจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอนาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู วิหายสาเตวนามัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสรณะมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหเทนะ สมุทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสะวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสห สตัญจะภาลิปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัทธมุปาขมุง สมโยธานิพนันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนาวันโต ยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวนถูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะวลาหกาวสูนังวาสโบเสโทสักโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชลามคีสิขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยารุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจยะสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทธกาจยะสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒาชติมคิลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะบุตตาอิทิมโตสหสันนางกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสทะอิสราอาคูปัจเจกะวสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวริโตเตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะราเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปณินาตละมหัจจะสะรังกัตวานะเพระวังยะถาปูสโกเมโค ธนะยันโต สวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุโธ อัสยังวเส ตัญจัสสะพัง อภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตโต อมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตราเคหิปะกะมุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา ภยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ